นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างกำแพงกันนะครับผม โอเค อุ้ย เฮีย เมนุ่นนี่หว่าทำอะไรตรงนี้วะ สวัสดีครับผมพบกับผม D3X นะครับในเกม ARK Survival Evolved นะครับ ก็นะฮะในคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราทำการจับ T-Rex ไปนะฮะด้วย kibble นะฮะ แล้วก็มีน้องๆ request มานะครับด้านล่างคลิปนะครับว่า อยากให้สร้างบ้านนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า เป็นบ้านอะไรนะครับซึ่งผมก็มโนไปเองว่าเป็นบ้านที่เราอาศัยอยู่นะฮะ <laughs> หรือจะเป็นบ้านบน Plesiosaurus ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยฮะถ้าเราจะต่อเติมบ้านเนี่ย พอดีว่าพื้นบ้านเนี่ยที่เราสร้างนะครับมันเป็น อ่าเป็นเนินนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะขยายบ้านเนี่ยมันจะตั้งพื้นไม่ได้นะครับเพราะนั้นเราต้องต่อเป็นเสาแทนนะครับ ซึ่ง ผมก็ วันนี้คิดว่าถ้าจะทำบ้านแบบนั้นนะฮะแล้วของเก่าเราเยอะด้วยนะครับต้องเคลียร์ของนานแน่นอนแล้วก็คงจะไม่ใช่วันเดียวนะครับที่จะเสร็จนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าวันนี้นะฮะจะ ทำกำแพงนะครับผม รอบเกาะไปเลยนะฮะเกาะที่เราอยู่ด้านบนนะครับ ก็ต่อจาก behemoth gate นะครับผมเอาให้รอบเลยนะฮะแต่ทีนี้ก็คือนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้จะเสร็จหรือเปล่านะฮะแต่ว่า เรานะครับเอาอินซีมาด้วยนะฮะเพื่อช่วยแบกของนะครับแล้วก็เอาอ้วนกลมนะครับหรือว่า doedicurus นะครับผม ใช่ป่าวะน่าจะใช่นะฮะ ก็ เอามาช่วยฟาดหินนะครับซึ่งเราจะทำกำแพงหินกันนะฮะ โอเคมันได้หินเยอะเลยนะครับถ้าเอาฟาดนะครับ ก็วิธีการทำนะครับคือผมเอาไปฟาดหินมานะครับ อ่าจำนวนหนึ่งนะครับ พอได้หินมาปุ๊บนะครับ กำแพงหินนะครับจะใช้ ทรอชนะครับเปลือกไม้นะครับหินแล้วก็ไม้นะครับ ผมก็แยกใส่ไปเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะฮะ แล้วก็คราฟไปเลยนะฮะ ก็รอบหนึ่งก็จะได้ น่าจะยี่สิบ ยี่สิบขึ้นนะครับแล้วก็ไปต่อไปเรื่อยๆนะฮะเอาให้ครบเลย แต่ทีนี้คือถ้าเราจะสร้างกำแพงนะครับเราก็ต้องมีฐานกำแพงนะครับ ก็คือ อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ ครับ ไหนเอ่ย ไม่ใช่ อยู่ในหมวดไหน อยู่ในหมวด มิสหรือเปล่า ก็ต้อง structure สิ แปลว มันไม่อยู่ในหมวดนี้เลยนะครับ อยู่ในหมวดไหนไม่รู้นะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เราโชว์ออไปเลยนะครับ ก็คือเราต้องสร้างนะครับ ฐานมัน อ๋อ คือผมไม่ได้อัพปะโท โอเคนะครับ เดี๋ยวอัพแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีว่ารี skill มานะครับ เหลือ point เยอะแยะเลย ผมเผื่อ point ไว้ เผื่อว่าอนาคตที่มี patch อัปเดตเข้ามานะครับ อี พี เราจะได้เหลือนะครับ พอที่จะเอาไปอัพของใหม่ได้นะครับ เพราะว่าเลเวลเราจะตันแล้วนะฮะ มันตันแค่ แปดสิบ นะฮะ เดี๋ยวนะ ฐานมันอยู่ตรงไหนวะ เออ มันจะคล้ายๆเสาเข็มนะครับ ที่ผมเคยให้ดูในคลิปก่อนๆ อ่า นี่นะครับ จะเป็น อ่า fence นะครับผม foundation นะฮะ โอเค อันนี้เป็น wood นะครับ เราต้องหาเป็น stone นะฮะ เพราะเราจะทำกำแพงหินนะครับ ก็ต้องใช้ตามนั้น โอเค เราโชว์อออกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ structure แล้วก็เป็น stone นะฮะ โอเค จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือต้องทำอันนี้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเราจะต่อกำแพงนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะลองดูนะครับ ใช้ สิบห้า นะครับ โอเค เรามีของเหลือเฟือ เอาหมดแล้วนี่หว่า เออ โอเค ก็หากันต่อนะครับ วนกลมของเรามีความสามารถในการเก็บหินนะฮะ ฟาดทีหนึ่งได้เยอะมากนะครับ ก็บวกกับนะครับ เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คุณไคเซอร์ปรับให้เป็นคูณห้าด้วยนะครับ ก็เลยสบายเลยนะฮะ มานี่ มานี่ ซีน้อยที่น่ารัก หยุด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 ปะโท โอเค ก็เดี๋ยวเราก็ทำไปเผื่อนะครับ สิบสาม ชิ้น โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็จะมาเริ่มจากกำแพงฝั่งนี้ก่อนนะครับ อ่า มีมัดเกตนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อเติมขึ้นมาก่อนนะฮะ โอเค ให้มันมีความสูงพอๆกับฝั่งนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะต่อกำแพงยาวออกมานะฮะ อืม ก็พื้นที่มันก็ไม่ค่อยเรียบด้วยนี่ครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เดี๋ยวลองดูเรื่อยๆเนี่ย ว่าเราจะทำยังไงกัน โอเค แล้วเราก็ต้องวางนะครับ ฐานมันนะฮะ ก็พยายามจะให้มัน ยื่นไปติดกำแพงที่สุดนะครับ ให้มันดูดีและสวยงามนะครับ โอเค เบี้ยวหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ อ่า ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า กำแพงมันจะวางถูกด้านไหม เพราะว่าเราต้องตั้งให้ถูกด้านด้วยนะครับ ถูกไหม ถูก ถูกนะครับ โอเค อืม ก็นะครับตอนนี้เรานะครับสร้างกำแพงล้อมรอบได้ทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะทำสองชั้นนะครับ ตอนนี้กำลังทำชั้นที่สองอยู่นะฮะ โอเค อ่า แคสทีไรหมาเห่าทุกทีเนี่ยฮะ ในตอนไม่แคสก็ไม่เห่านะฮะ อะไรของมันเนี่ย เอาแหลกเหรอแหลกครับแหลก ก็ใช้เวลาในการทำเนี่ยนานมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเริ่มทำกำแพงตั้งแต่ช่วงเที่ยงๆแล้วนะฮะ ก็ ยังไม่เสร็จเลยนะครับ จนถึงตอนนี้ก็ประมาณนะฮะ ประมาณสี่ทุ่มแล้วนะครับ โอ้โห คือทำกันยาวนานมากๆครับ โคตระนานเลยเนี่ย หาของด้วย โอ้โห เหนื่อยสุดๆ โอเคครับผม นะไปหาทองต่ออีกแล้ว เอานะครับ ตอนนี้นะฮะ เราก็ สร้างกำแพงนะครับ รอบ บ้านของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ เราทำกันถึงสองชั้นทีเดียวนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับ ก็น่าจะปลอดภัยจาก monster ด้านนอกนะฮะ โอเคครับผมก็นะฮะ วันนี้ก็สร้างบ้านสร้างกำแพงให้ ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน ก็ การสร้างบ้านนะครับ บนหลังพิโซพิซิโอซอรัส หรือว่าบนหลังของไอ้เจ้าพาราเซอร์ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปหลังๆจะทำให้ดูแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ลากันไปก่อนนะครับผม อย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ